ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับพบกับผมนะครับในช่อง ป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ lick นะครับ การฝึก tapping นะครับสำหรับมือใหม่นะครับคำว่า tapping ก็คือการจิ้มนะครับการจิ้มใช้นิ้วจิ้มลงไปหรือเคาะลงไปในสายนะครับ tapping นะครับเป็นเทคนิคที่มือกีต้ารร็อกและนีโอคลาสสิกและแนวเฮฟวี่เมทัลนิยมเล่นกันมากนะครับและก็มือกีตาร์ที่เป็นคนคิดค้นเทคนิคการ tapping คนแรกของโลกคือแวนฮาเลนนะครับเป็นคนคิดค้นนะครับก็นะครับ แวนฮาเลนเป็นคนที่เล่นกีตาร์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการเล่นกีต้ารร็อกที่ดุดันแล้วก็จิ้มได้น่ากลัวมากๆนะครับ ผมชอบเพลง Illusion มากครับทีนี้นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับ lick การเล่น tapping การฝึกจิ้มนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมาดูนะครับในการจิ้มต้องฝึกยังไงนะครับ tapping ต้องฝึกยังไงนะครับทีนี้การ tapping นะครับหลักในการ tapping นะครับมีอยู่2อย่างที่คุณจะต้อง ระวังนะครับการ tapping คุณอย่าลืมว่า มันจะมี tapping อยู่2อย่างนะครับ tapping คือใช้ pick นะ pick tapping ก็ได้นะครับแบบ นะครับดูนะฮะ นะเราใช้ pick tapping ก็ได้นะครับ อย่างที่2ก็คือใช้นิ้วนะครับ tap ลงไปนะครับ นะครับก็เทคนิคนี้ใครก็ฝึกได้นะครับไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับทีนี้นะครับ เวลา tap เนี่ยผมจะให้ความสำคัญทั้งสองมือคือนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ อุดสายหรือเอามือมิ้วสายนะครับใช้อุ้งมือปิดลงไปนะครับ วางตรงสะพานสายนะครับตรงนี้นะครับ แล้วมีหลายคนถามผมว่าอ้าวแล้วเวลา tapping แล้ว pick อ่ะ pick เราจะไว้ยังไงนะครับมี2วิธีนะครับวิธีแรกคือ ใช้นิ้วชี้จิ้ม tap ลงไป pick เก็บเข้ามาตรงนี้นะครับ pick นะ ดูนะฮะอันนี้มือจับ pick ใช่ไหมครับเวลาเราจิ้ม pick จะอยู่ตรงนิ้วกลางนะครับตรงนี้แล้วเราก็ใช้นิ้วชี้จิ้มนะครับอย่างวิธีที่2ครับ ใช้นิ้วกลางจิ้มนะครับ pick ก็ตรงนี้นะครับใช้นิ้วกลางจิ้มเอาก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับคราวนี้นะครับ ก็ผมเป็นคนที่ชอบถนัดนิ้วชี้มากกว่า pick จะเก็บเข้ามาแบบนี้นะครับเวลาที่ผมฝึกเล่นเพลงสู้ของหินเหล็กไฟนะฮะดู ฮะ นะฮะก็ผมจะใช้ pick เก็บเข้ามาด้านนี้นะ นะครับผมจะใช้ pick เกี่ยวเข้ามาด้านนี้นะครับก็ ระวังเรื่องหนึ่งเวลาจิ้มนะครับเวลา tapping ให้ระวังเรื่องหนึ่งมือซ้ายนะครับเนี่ยมือซ้าย ให้เราอุดสายมือซ้ายด้วยนะครับมือกีตาร์น้องๆหลายคนยังไม่รู้จักการอุดสายมือซ้ายนะครับให้เรา กดสายที่เราเล่นนะครับสมมติว่าผมจะเล่นสายหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้สันนิ้วตรงนี้วางปิดขึ้นไปตรงสาย2ด้วยนะครับวางแนบลงไปนะครับให้มันโดนกันนะครับแต่เบาๆนะครับนี่ เห็นไหมมันก็จะไปอุดสาย2ให้เราเห็นไหมครับ ผนวกกับมือขวาที่เราอุดตรงนี้ด้วยนะครับมือขวาที่เราปิดตรงนี้ด้วยเบาๆนะครับมันก็ทำให้เสียงเงียบขึ้น เห็นไหม ทีนี้ถ้าเราจะดีดสาย2สมมติว่าเราจะจิ้มสาย2แล้วก็เอามือไปวางนิ้วชี้วางแตะขึ้นไปนะครับให้โดนสันนิ้วนิดนึงให้โดนผิวเนื้อนิดนึงนะครับเนี่ยไปแตะสาย2กับสาย1ไว้ เห็นไหม นะมันเงียบเลยเห็นไหมเนี่ย นะฮะก็ลองฝึกดูครับอุดสายมือซ้ายเป็นเทคนิคที่มือกีต้าร์หลายคนใช้เยอะนะครับ วันนี้เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เวลา tap ให้ tap ลงไปสาย1นะครับช่องที่12นะครับ ดูโน้ตตามนะครับ ผมจะเล่นเป็นเขบ็ต1ชั้นนะครับในโน้ตเป็นเขบ็ต1ชั้น พร้อมนะครับ ลองฝึกทำดูนะครับช้าๆ นะครับนะครับก็เป็นเทคนิคการ tapping จิ้มง่ายๆนะครับการฝึกง่ายๆสำหรับมือใหม่ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับลองเล่นช้าๆก่อนนะครับแล้วก็เวลา tapping นะครับพยายามให้มันชัดๆแล้วก็เวลา tap ลงไปให้นิ้ว ให้ดันลงนะครับแตะแล้วดันลงนะครับไม่ต้องไปจิ้มค้างไว้นะครับไม่ใช่ tapping คือเราไปจิ้มค้างไว้ไม่ใช่นะครับแบบ ไม่ได้นะครับเราต้องดันแล้วปล่อยนะ ปล่อยเกี่ยวสายลงนะ ให้ระวังเรื่องนึงนะครับมันจะมีสายเปิดด้วยนะครับสายหนึ่งนะครับสายเสียง E นะครับ ทีซอนมี ทีซอนมีทีซอนมีทีซอนมีนะครับให้ปล่อย ให้เกี่ยวสายด้วยนะครับ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลองไปฝึกดูนะครับการ tapping ง่ายๆนะครับสายหนึ่งครับสายเดียวนะครับลองฝึกดูครับนะครับเล่นให้ได้มันไม่ยากครับแต่เล่นให้มันชัด ยากครับนะครับลองฝึกดูครับ วันนี้ก็สำหรับเป็นกำลังใจให้กับมือกีต้ารหัดใหม่ทุกคนนะครับที่ฝึก tapping และพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ